สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมโปเกมอนนะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Pet Dex นะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นนะครับ ในชื่อเกมที่ว่าโปเกซากาเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับ ก็มีให้เล่นเป็น ของภาษาไทยนะครับ แต่ว่าก็ได้ปิดตัวลงไป ซึ่งตอนนี้ก็ที่ผมเล่นให้ดูตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศ ซึ่งเวลาของเซิร์ฟก็จะไม่ตรงกันกับของไทย แต่ว่าจากที่ผมเล่นมานะผู้เล่นเยอะมากนะครับ ก็ จะแตกต่างกันกับโปเกซาก้าอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าแตกต่างครับ ก็คือ จำนวนของโปเกมอนนะครับ ก็จะเยอะกว่าของโปเกซาก้าที่หลายๆคนเคยเล่นนะครับ ซึ่งเกมนี้ใครยังไม่รู้จักนะครับ ก็ แนะนำกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับลิงก์โหลดนะครับ ที่ถ้าใครสนใจนะครับ ก็จะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้ก็สามารถโหลดกันไปเล่นได้นะครับ มันจะเป็นไฟล์ APK นะครับ นี่ผมก็จะให้ดูโปเกมอนนะครับ ก็มีหลายตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามาบางตัวเพื่อนๆก็อาจจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่เคยเห็น เพราะว่ามันมีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเข้ามา ซึ่งใครที่จะเล่นนะครับ ใครที่จะเล่นเกม Pet Dex นะครับ หรือว่าโปเกซาก้าที่เราเคยเล่นนะครับ การเล่นอาจจะยากสักนิดนึงครับ เพราะว่า เกมนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าจากที่ผมดูโดยรวมๆนะครับ มันก็มีบางประโยคที่ เอ่อมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ มันเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เคยเล่นแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าสำหรับคนที่จะเล่นใหม่นะครับ ก็อาจจะ ยากสักนิดนึง ก็พยายามกดพยายามศึกษาดูนะครับ พอเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะครับ เพราะว่าในเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับเกมโปเกมอนหลายๆคนก็ ชื่นชอบนะครับ ผมว่าเพราะว่าเราสามารถเรียกโปเกมอนเดินตามได้ด้วยนะครับ เรียกตัวไหนก็ได้ที่เรามีนะครับ แล้วก็สามารถ ไปสู้ข้ามเซิร์ฟก็ได้นะครับ ไปต่อสู้ร่วมกับเพื่อนๆก็ได้ โดยเลือกโปเกมอนตัวที่เราถนัดที่สุด แล้วก็เก่งที่สุดของเรานะครับ เป็นการประมาณว่าไปโชว์ความสามารถของโปเกมอนเราให้เพื่อนๆได้เซิร์ฟอื่นได้เห็นด้วยนะครับ ก็คือมันไม่ใช่แค่เราสู้ผ่านด่านอย่างเดียวนะครับ หรือว่า เราไปต่อสู้แบบ พี วี พี อย่างเดียว หรือว่าเราไปลงดันอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมีการที่เราออกร่วมกับเพื่อนๆ โดยใช้โปเกมอนคนละตัวนะครับ เพื่อต่อสู้ด้วย เอาละครับ ทีนี้มาดูโปเกมอนหลักๆนะครับสำหรับคนที่อยากเริ่มเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ ผมขอแนะนำสามตัวนี้นะครับ อย่างตัวแรกก็คือเจ้าตัวชาวาร์นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสายป้องกันนะครับ ใครที่เล่นนะครับ เล่นเกมนี้ผมบอกเลยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ตัวนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ skill ท่าไม้ตายนะครับ ก็คือเป็น skill นี้ครับ skill นี้จะเพิ่มเลือดให้กับตนเองแล้วก็เพื่อน เป็นระยะเวลาสอง turn เมื่อถูกโจมตีนะครับ คือยิ่งโดนตีนะครับ เลือดยิ่งเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้น skill นี้ถือว่าเป็น skill ที่สุดยอดมากนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือเป็น skill โจมตีแบบเดี่ยวนะครับ ซึ่ง skill skill นี้นะครับจะทำให้ พลังโจมตีของศัตรูลดลงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีอีกหนึ่ง skill ส่วน skill นี้ครับเป็น skill หลบนะครับ โจมตีแล้วก็หลบโดยการ มุดลงใต้น้ำนะครับ มันจะเป็นผิวน้ำสำหรับ skill นี้นะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้หลบคู่ต่อสู้ได้นะครับ สำหรับบางตัวนะครับ แต่บางตัวมันก็ตี ใต้ดินได้ถึงจะมุดก็ตีโดนนะครับ ส่วน skill ต่อมานะครับ skill นี้เป็น skill ที่เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ทั้งป้องกันโจมตีเวทและโจมตีปกตินะครับ โดยเพิ่มพลังป้องกันให้ตนเองแล้วก็เพื่อนนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนั่นก็จะเป็นเพิ่มพลังป้องกันให้ตนเอง เห็นว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าตัวนี้ทำมาเพื่อเป็นสายชนโดยเฉพาะนะครับ เป็นสายถึกสาย support ให้เพื่อนๆเลยนะครับ แล้วทีนี้อีกหนึ่ง skill ที่จำเป็นของตัวนี้นะครับ ก็คือนี่ครับ skill สีเขียวๆด้านขวานะครับ พยายามสุ่มให้ได้ skill นี้ เพราะว่า skill นี้มันจะทำให้ศัตรูมาโจมตีตนเองนะครับ ใน turn แรกนะครับ ในในแต่ละ turn นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เพื่อนๆของเราที่ ร่วมต่อสู้กับเรานะครับ โปเกมอนตัวอื่นที่ร่วมต่อสู้เนี่ยไม่โดนโจมตีในรอบแรก คือเราถึกอยู่แล้วนะครับ เราก็จะรับมือรับเท้าแทนเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ถือว่าโปเกมอนตัวนี้เด่นมากนะครับ ผมชอบมากเลยทีเดียวครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมาบ้างนะครับ อ๋อเดี๋ยวลืมพูดไปนะครับสำหรับการหาเจ้าตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ หาได้จากสถานที่จับโปเกมอนนะครับ หรือว่าเราจะสุ่มจากเพชรก็ได้นะครับ ซึ่งวิธีการสุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าสุ่มยังไงให้ได้โปเกมอนนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้คือตรงที่เราจะเข้าไปจับนะครับ ตรงที่เป็นรูปเจ้าฟูชิกิดาเนะนะครับ ด้านขวาครับ กดเข้าไป ซึ่งตรงนี้จะมันจะสุ่มเกิดโปเกมอนมาให้เรานะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีบัตรหรือว่า item ในการเข้าไปจับนั่นเอง ซึ่งตรงนี้มันก็จะออกมาบางครั้งนะครับ ถ้าดวงดีออกมาก็สามารถเข้าไปจับได้ แต่ว่าที่ผมได้มาก็คือผมได้จากการสุ่มเพชรนะครับ ซึ่งตอนที่เล่นโปเกซาก้านะครับ ตอนที่ชื่อโปเกซาก้า ตรงตอนนั้นก็คือสุ่มได้จากเพชรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้จากเพชรอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าดวงดีที่ได้นะครับ อ่ะต่อมาครับก็คือเจ้ามิวทูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ถือว่าเด่นมากนะครับ อีกหนึ่งตัวเพราะว่าเป็นตัวที่ปั่นป่วนมากเลยทีเดียว ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าหาไม่ยากนะครับ แทบไม่ได้หาเพราะว่า ถ้าใครสมัครเข้าเกมมานะครับ เข้าเล่นเกมมาในครั้งแรกนะครับ ถ้าล็อกอินครบ เจ็ด วันนะครับ จะได้เจ้าตัวมิวทูตัวเล็กๆ ตัวนี้มา ซึ่งตัวนี้นะครับ ถามว่ามัน มีจุดเด่นยังไงนะครับ คือเจ้ามิวนะครับ มันสามารถ แปลงร่างเป็นโปเกมอนตัวอื่นได้นะครับ เพราะว่าอย่างบางทีเราเล่นใช่ไหมครับ แล้วโปเกมอนของเราไปแพ้ทางสมมุติว่าเราเล่นโปเกมอนธาตุไฟนะครับ ไปเจอโปเกมอนธาตุน้ำกับโปเกมอนธาตุดิน แล้วโปเกมอนธาตุไฟเราแพ้เราก็จะเล่นลำบากนะครับ แต่กับเจ้ามิวไม่ใช่ครับ ถ้าเกิดเจ้ามิวไปเจอเจ้ามิวเป็นสาย fairy นะครับ คือถ้าไปเจอกับโปเกมอนที่ตัวเองแพ้ทาง เราก็ยังสามารถแปลงร่างเป็นโปเกมอนตัวอื่นของฝ่ายศัตรูได้ทำให้เจ้ามิวทูเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ ตัวที่สองนะครับ ต่อไปตัวที่สามครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้บอกเลยว่าหาไม่ยากครับ เจ้าตัวนี้สามารถไปสุ่มไปหาจับได้จากที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือ เข้าไปตรงที่ผมแนะนำว่าให้ไปจับโปเกมอนนะครับ ซึ่งมันจะค่อนซึ่งมันจะออกมาบ่อยมากนะครับ เราสามารถจับได้แต่ถามว่าตัวนี้เอาไปต่อสู้เลยได้ไหม ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เราจะต้องพัฒนาร่างของมันก่อนนะครับ มันถึงจะค่อนข้างเอ่อเก่งนะครับ ถ้าเราไม่พัฒนามันจะเป็นเหมือนกับเป็นธาตุดินนะครับ มันจะแพ้ทางในในบางประเภท แพ้ทางโปเกมอนบางประเภทนะครับ ซึ่งการพัฒนานะครับ เราจะต้องอัพเลเวลให้เลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้ผมอัพมา ยี่สิบแปด นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ความสนิทครับให้เป็นที่ระดับ สิบ นะครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนร่างได้ ซึ่งเปลี่ยนมันจะเป็นอยู่สองร่างนะครับ นะครับ เป็นสองร่าง ให้เราเลือกอตรงข้างบนบนขวานะครับ Evolution สอง นะครับ ให้เป็นเจ้าตัวที่เป็นหมาถือกระบองไฟนะครับ เป็นหมาผีนะครับ เป็นธาตุหมาผีนะครับอะ อาลาอะไรเนี่ยอโลแลนนะครับ มาวอล์กนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้เรา ถ้าเราทำเลเวลยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับทำความสนิท ครบ สิบ แล้วเราก็สามารถพัฒนาร่างได้นะครับ แล้วมาดูว่าตัวนี้มันจะดียังไงนะครับ ซึ่งข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือ เอ่อ มันมีด้วยกัน หลายธาตุค่อนข้าง ครอบคลุมนะครับ คืออย่างเจ้ามิวใช่ไหมครับ เจ้ามิวถ้าเราไปแพ้ทางเราก็แปลงร่างใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็คือ เอ่อมันมีธาตุไฟนะครับ อย่าง skill นี้เป็นธาตุไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวลง skill ต่อมาครับ skill นี้เป็นธาตุผีนะครับ skill นี้เป็นธาตุผี แล้วก็ลงมาอีก skill ด้านล่างนะครับ skill ด้านล่างนี้จะเป็นธาตุดินนะครับ แต่ว่าธาตุดินโจมตี แปดสิบห้า แรงกว่าเพื่อนนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เรามึนงง แต่ก็ถือว่าครอบคลุมนะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติว่า เราไปเจอโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ ทีนี้ธาตุไฟเราตีไม่เข้านะครับ เราก็ยังสามารถ ใช้ธาตุผีในการโจมตีได้นะครับ ซึ่งมันทำให้มีความหลากหลาย ถามว่าโปเกมอนตัวอื่นทำได้ไหม มันก็มีโปเกมอนที่มีหลายธาตุเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดนะครับ เป็นตัวที่หาง่ายแล้วก็ มันมันไม่ค่อย มันมีความหลากหลายในการใช้ skill ด้วยนะครับ แล้วก็หาง่ายก็เลยเป็นสำหรับใครที่เริ่มต้นตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองต่อสู้แต่ละตัวให้ดูนะครับ ว่าแต่ละตัวต่อสู้แล้วคุณสมบัติมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก เจ้าตัวชาวัตก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมไปจับได้นะครับ อันนี้คือผมผมเห็นแล้วผมไปจับได้ก็สำหรับใครที่อยากจับโปเกมอนตัวที่เก่งๆในป่าที่ผมพาที่ผมพาเข้าไปดูนะครับ ก็คือเตรียมเพชรไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า ตัวที่มันค่อนข้างหายากมันก็จะจับยากเราจะอาจจะต้องใช้เพชรในการช่วยในการจับนั่นเองนะครับ นะอันนี้เดี๋ยวผมอัพ skill เจ้า อโลนมาวอกนะครับ อัพความสนิทนะครับ อัพ skill แล้วก็อัพความสนิท ซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งอัพนะครับ มันก็จะยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ซึ่งต้องอัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าการอัพของโปเกมอนถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับว่าในคลิปต่อไปนะครับว่าทำยังไงให้มันเก่งเร็วๆนะครับ คือมันมี step การทำนะครับ บางที เราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เอ่อเขาเรียกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำทุกตัวให้เก่งพร้อมกันนะครับ เราทำแค่ ตัวเดียวเก่งแบบเก่งจริงๆนะครับ มันก็ผ่านด่านได้ง่าย คือผมเล่นสอง ไอ ดี นะครับ อีก ไอ ดี หนึ่งผมเอาไว้สลับสับเปลี่ยนกันเล่นอย่างเอ่อ เขาเรียกอะไรอะเวลาที่เราจะเล่นเกมนี้นะครับ มันจะมี มันจะมี ไอเทมนะครับ หรือว่าอาหารในการเล่นถ้าหมดเราก็เล่นไม่ได้ ผมก็เลยต้องเล่นสอง ไอ ดี คือ ไอ ดี หนึ่งก็เล่น ถ้าอันนั้นหมดผมก็เปลี่ยนมาเล่น ไอ ดี นี้นะครับ พอ ไอ ดี นี้เล่นเสร็จนะครับ ไอ ดี นี้หมดผมก็กลับไปเล่นอันเดิม อันเดิมมันก็จะได้ แต้มกลับมาให้เราสามารถเล่นใหม่ได้นะครับ ซึ่งอีก ไอ ดี หนึ่งของผมนะครับ ผมอัพเจ้ามิวนี่แหละครับ อัพแบบ เก่งที่สุดอะครับ คือตัวอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่มิวนี่คือสุดยอดเลย โจมตีทีเดียวนี่คือตายหมู่ เพราะว่าเจ้ามิวมันมี skill โจมตีหมู่ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของเจ้ามิว ซึ่ง skill โจมตีหมู่ของมิวเนี่ย มันจะลดพลังป้องกันของศัตรูด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าแจ่มมากอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ skill ของชาวาร์นะครับ เห็นไหมครับ โดนโจมตีแล้วเลือดเพิ่มครับ ถือว่าชาวาร์นี่เป็นตัวที่แบบ support ทีมได้ดีมากครับ ส่วนมิวก็แปลงร่างแล้วนะครับ นี่ครับโดนโจมตีก็เพิ่มเลือดขึ้นมา ซึ่ง skill นี้นะครับจะเพิ่มเลือดให้ตัวเราแล้วก็เพื่อนนะครับจำนวนสอง turn แต่ว่าจะเพิ่มในกรณีที่ถูกโจมตีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ skill แล้วไม่ถูกโจมตีเลือดก็ไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าใครใช้ skill นี้แล้วนะครับ ห้ามใช้ skill มุด เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้ skill มุดศัตรูโจมตีเราไม่โดนนะครับ เลือดก็ไม่เพิ่ม เพราะฉะนั้นให้ใช้ skill ที่เป็น skill โจมตีเดี่ยว แล้วทำให้พลังโจมตีของศัตรูลดลงนะครับ ตรงนั้นจะทำให้เราเพิ่มเลือดได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมให้ดู สาม ตัวพร้อมกันนะครับ แต่ว่าเจ้าอโลนนั่นคือตายไปก่อนเพราะว่าผมยังอัพไม่สุด ทีนี้มาดูทีละตัวนะครับ วิเคราะห์ทีละตัวนะครับ อย่างเจ้าอโลนนะครับ นี่ครับ เจอกับธาตุไฟนะครับ เจอกับ <coughs> ฟูจิดาเนะนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ฮิโตคังเงะนะครับ นี่ครับ เราเจอธาตุไฟนะครับ เราก็ใช้ skill ธาตุอื่นโจมตีได้นะครับ นี่ครับมาแล้ว แล้วเป็นตัวที่เท่ด้วยนะครับ นี่ครับ ใช้ skill นี่ครับ skill ธาตุอื่นโจมตีได้ เพราะว่าธาตุไฟมันก็จะโจมตีได้ แต่ว่ามันจะไม่เข้านะครับเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าจะไม่แรงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ skill โจมตี skill อื่นโจมตีได้นะครับ นี่ครับโดนไฟช็อตครับ ยังได้ไหมได้ครับ เจ้าปิกาจูโดน skill ธาตุไฟครับเมื่อกี้ นี่ครับโดนเจ้าหินครับ นี่ครับมาดูครับเหลือกันคนละตัวครับ นี่ครับโดนตบไปครับเรียบร้อยนี่ครับ ความเด่นของเจ้าอโลนมาวอกนะครับ ก็คือมันมี skill โจมตีที่หลากหลายนะครับเอาละครับทีนี้เรามาดูเจ้ามิวกันบ้างนะครับสำหรับเจ้ามิวนะครับ จุดเด่นของมิวก็คือสามารถแปลงร่างเป็นโปเกมอนตัวอื่นได้ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถพลิกเกมได้ในบางจังหวะนะครับ ถือว่าเป็นตัวป่วนในเกมก็ได้นะครับ บางทีอยู่ดีๆโปเกมอนเขาชนะทางเรานะครับ คือชนะทางเจ้ามิว แต่พอเจ้ามิวแปลงร่างนะครับ เป็นโปเกมอนตัวอื่น เจ้ามิวกลับจะได้เปรียบนะครับ ก็ทำได้เช่นกัน จึงถือว่าเจ้ามิวมีความโดดเด่นมากนะครับ ที่จะเป็นตัวปั่นเกมนะครับ ซึ่งถ้าใครอัพสูงๆนี่บอกเลยว่ามิวนี่สุดยอดมากนะครับ การที่จะลง พี วี พี นะครับ หรือว่าไปต่อสู้กับผู้เล่นอื่น เป็นตัวที่ทำเกมในสนามได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ สามารถ แปลงร่างได้นะครับ การที่เราแปลงร่างแล้วนะครับเป็นโปเกมอนตัวอื่นแล้วนะครับ skill ของเราจะแรงหรือไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับ skill แปลงร่างที่เราอัพไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งท่าไม้ตายก็เป็น skill โจมตีหมู่นะครับมี skill โจมตีหมู่ถึงสอง skill นะครับ นี่ครับดูนะครับ เดี๋ยวแปลงร่างเป็นนี่ครับเราแปลงร่างตามครับ นี่ครับโดนครับยิงรัวเรียบร้อยครับนี่คือเจ้ามิวครับ ถ้าใครอยากชอบก็สามารถ ไป up level ไปพัฒนาได้นะครับเอาละครับทีนี้มาดูชาวาสกันบ้างนะครับ ตัวถึกตัวแนวหน้าของเรานะครับ คือชาวาสนี่เป็นตัวที่ถึกมากเห็นไหมครับโดนโจมตีเลือดลดครับเดี๋ยวผมผมจะให้ดูว่าเลือดมันจะเพิ่มยังไงอันนี้ skill มุดนะครับ โอเคครับ โจมตีไปก่อนครับโดนมาครับเลือดลดแล้วครับ ยังยังครับเราจะไปด่านที่สองครับ นี่ให้พวกนี้ตีครับโอ้โดนครับโดนโดนเลียครับจะโกดเลียเอาละครับดูนะครับเลือดจะหมดแล้วครับ ทีนี้ปล่อยให้ตีเลยครับนี่ครับขึ้น สองพัน ขึ้น สองพัน นี่ขึ้น สองพัน ครับนี่ครับจากเลือดจะหมดเต็มหลอดนะครับ นี่เพิ่มป้องกันให้ตัวเองได้ด้วยครับนี่ครับโจมตีเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับ คือบางทีผมไปเล่นนะครับผมเอาไป พี วี พี เนี่ย คือเพื่อนตายหมดนะครับแต่ว่าเจ้าชาวาสเนี่ยอยู่ได้ครับคือตียังไงก็ตีชาวาสไม่ลงครับแล้วโดนชาวาสแทะทีละเล็กทีละน้อยนะครับแล้วเขาไม่มีโปเกมอนที่เพิ่มเลือดได้นะครับสุดท้ายแพ้เจ้าชาวาสนะครับถือว่าเป็นโปเกมอนสายถึกจริงๆนะครับ ถึกได้ใจนะครับตัวนี้ใครมีไว้นี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากควรจะปั้นนะครับควรหาไว้เลยนะครับตัวนี้ ในการที่จะผ่านด่านต่างๆหรือว่าการที่จะเล่น พี วี พี ถ้าเลเวลใกล้เคียงกันเนี่ยผมคิดว่าเอาชาวาสลงยากนะครับ นี่ครับโดนครับเลือดไม่ยอมลดครับ นี่ครับ skill หลบครับ นี่ครับมาเลยครับ เล่นชาวาสไม่ได้นะครับโจมตีมาเท่าไหร่ก็ ไม่รู้สึกครับโอ้โหเลือดเต็มหลอดเหมือนเดิมครับ เอาครับโดนสามลุมหนึ่งครับ นี่ครับ เอายังไงนี่ skill ฆ่าตัวนี้ก่อนครับมันทำให้หลับนะครับ เราจัดการมันก่อน ท่านี้มันแรงมากนะครับต้องระวัง มันชื่ออะไรผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะเจ้าตัวนี้ นี่ครับโดนครับ ตัวนี้แพ้ทางฟูชิกิดาเนะนะครับชาวาสเพราะว่าฟูชิกิดาเนะเป็นประเภทพืชนะครับเราเป็นประเภทน้ำดูครับให้ประเภทพืชโจมตีโดย skill นี้เลือดเพิ่มครับ นี่ครับไม่มีลดครับ สุดยอดครับไม่ต้องหลบครับนี่ปล่อยให้เขาโจมตีเลยครับ นี่ครับโจมตีมาเลยครับ เลือดเกือบเต็มครับ ต่อไหมครับต่อเลยครับนี่ครับ skill เบิ้ลยิ่งเราโดนโดนตีนะครับการจะใช้ท่าไม้ตายมันก็จะทำได้เร็วขึ้นด้วยนะครับนี่ครับสุดท้ายแล้วเลือดเต็มหลอดครับ ดูสิครับสุดยอดแค่ไหนครับเจ้าชาวาส นี่ครับไม่โดนครับเรามุดครับมุดไม่โดนครับขึ้นไปเก็บครับเรียบร้อยครับ ครับก็ผ่านไปทั้งสามตัวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าปั้นน่าเล่นนะครับใครที่เล่นช่วงเริ่มแรกนี่ถือว่าสามตัวนี้มีประโยชน์มากนะครับ ส่วนที่หาง่ายก็คือมิวนี่ได้อยู่แล้วนะครับในการล็อกอินเจ็ดวันส่วนเจ้าอโลนมาวอกนะครับตัวนี้ก็สามารถหาจับได้ง่ายๆแต่ว่าเจ้าชาวาร์ก็อาจจะยากสักนิดนึงนะครับอาจจะต้องใช้การสุ่มเพชรในการหาหรือว่าไปหาจับในสถานที่ที่จับโปเกมอนก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบและอยากเล่นนะครับผมจะทิ้งลิงก์เล่นลิงก์เกมนะครับไว้ใต้คลิปก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแนะนำเทคนิคการ อัพ ตัวโปเกมอนให้เก่งนะครับแล้วก็เทคนิคอื่นๆอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ